อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขและความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่วงของรอมฎอนวาลูช่วงคุณค่ารอมฎอนกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงของเดือนรอมฎอนนั้นเป็นช่วงที่ถือได้ว่าให้ประโยชน์อย่างมากทีเดียว นะครับกับผู้ที่ถือศีลอดนะครับช่วงรอมฎอนแวลูก็เป็นช่วงที่นำเสนอเรื่องราวทั้งเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจในเรื่องของผลตอบแทนต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนสำหรับคนที่ถือศีลอดสำหรับคนที่ประกอบศาสนกิจทำอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนแบบทวีคูณเลยทีเดียว แต่สำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ นอกจากจะมีการนำเสนอในหลายๆตอนที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่ารอมฎอนที่เกี่ยวกับเรื่อง ของผลบุญเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ทางด้านสุขภาพด้วย ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตใจทางรายการได้รับเกียรติจากนายแพทย์มูฮัมหมัดดาโอเจเลาะนะครับที่ปรึกษาสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อที่จะมาให้ความรู้พูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็น ของรอมฎอนกับการเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับคุณหมอครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ประเด็นที่จะมาพูดคุยในวันนี้รอมฎอน ยังสามารถที่จะเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี
ให้สงบนิ่งได้ไงด้วย
สงบยิ่งได้ยังไงบ้างครับผม
ครับครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายครับ <coughs> ในคัมภีร์กุรอานในซูเราะห์อัรเราะดูนะครับองค์การที่28อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า
ครับ
อัลลซีนะอามานูวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์อะลาบิซิกริลลาฮิวะตัตมะอินนุลกุลูบนะครับโองการนี้สำคัญมากครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อัลลซีนะอามานู บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจิตใจของเขาจะสงบนิ่งตัตมะอินนุลกุลูบ
ครับ
มุตมะนี่นะ
ครับ
ตัตมะอินนุลกุลูบจิตใจของเขาจะสงบนิ่ง ด้วยวิธีไหนบิซิกริลลาห์ด้วยการซิกริลลาห์ด้วยการระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบจงทราบเถอะว่าการระลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้จิตใจของเจ้านั้นทำให้หัวใจของเจ้านั้นสงบนิ่งได้ครับแพ็กเกจอื่นในรอมฎอนก็นอกจากที่เป็นอิบาดะห์วาญิบนะก็มีอิบาดะห์ซุนนะห์ความจริงแล้วเราก็ทำอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
ในเดือนอื่นที่ไม่ใช่รอมฎอนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะมาเน้นย้ำเรื่องรอมฎอนนี้ให้มันเข้มข้นขึ้นมานะครับ อะไรบ้างที่พูดถึงซิกรุลละห์ซิกรุลละห์นี่หมายถึงอะไร
ครับ
ซิกเกตหมายถึงจำก็ได้นะหรือว่าเรานึกถึงก็ได้ก็คือเมื่อเราจำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราก็จะคิดถึงสิ่งนั้นเสมอใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นกุญแจหลักที่สำคัญที่จะทำให้จิตใจสงบนิ่งได้ก็คือเราต้องดูสูตรหรือว่าเขาเรียกว่า คู่มือที่อัลลอฮ์ให้มานะเพราะว่าอัลลอฮ์เป็นคนสร้างมนุษย์ขึ้นมาแน่นอนอัลลอฮ์เป็นคนรู้ดีว่ามนุษย์ของเรานั้นจะเป็นคนที่ว้าวุ่นนะกระวนกระวายปลัดกลุ้มนะมีปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีความไม่สงบนิ่งขึ้นมานะจาก จะบางคนถึงขั้นต้องผิดหวังสิ้นหวังนะจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงขั้นต้องฆ่าตัวตายอย่างนี้ประมาณนี้นะครับเมื่อเจอปัญหาแต่สำหรับมุสลิมผู้ศรัทธาเนี่ย
ครับ
กุญแจสำคัญที่อัลลอฮ์ให้ไว้ก็คือมีปัญหาอะไรก็ตามคุณจะต้อง กลับไปหาอัลลอฮ์ทันทีก็คือการซิกรุลลอฮ์นั่นเอง
ครับ
การซิกรุลลอฮ์เนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับหลายวิธีที่เราเข้าใจการซิกรุลลอฮ์ก็คือการอ่าน วีริดหลังละหมาด
ครับ
เช่นซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรนั่นเป็นซิกรุลลอฮ์ชนิดหนึ่งนะแต่ในกุรอานจะพูดถึงซิกรุลลอฮ์เนี่ยแล้วก็รวมกับหะดีษด้วยเนี่ยจะมีประมาณ6อย่างด้วยกันที่เรียกว่าซิกรุลลอฮ์
ครับครับ ครับ
อันแรกคือการละหมาดการละหมาดนี่เป็นซิกรุลลอฮ์อย่างหนึ่งนะเพราะในกุรอานจะพูดว่า
อ๋อครับ
อะกิมุสศอลาตะลิซิกรี อะกิมุสศอลาตะลิซิกรีเจ้าจงดำรงการละหมาดเพื่อเป็นการนึกถึงอัลลอฮ์
ครับ
เพราะในการละหมาดนั้นมันจะมีทั้งตักบีรอัลลอฮ์ พูดถึงอัลลอฮ์นี่เยอะมากอัลฟาติฮะห์ก็จะมีอัลลอฮ์นะครับ
ครับ ครับ
ตอนที่เรารุกุก็ซุบฮานนบีอาซีมนะซุบฮานนบีอาลาเนี่ยพูดถึงความยิ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆอริยบทที่เรามีดุอาคำอ่านในละหมาดก็คือเป็นการซิกรุลลอฮ์อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืมครับครับ
อะกิมุสศอลาตะลิซิกรีคนที่ละหมาดก็แสดงว่าคนนั้นกำลังระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและละหมาดวันหนึ่ง5เวลานะที่ฟารดูสุนนะห์จะมีกอบลียะห์มีบะดียะห์
ครับ ครับ
สุนนะตะฮัจญุดละหมาดตะฮัจญุดอีกละหมาดดูฮาอีกก็ทั้งหมดน่ะการละหมาดถือว่าเป็นซิกรุลลอฮ์นะ
ครับ
อันที่สอง <coughs> ที่เป็นซิกรุลลอฮ์ก็คือการอ่านกุรอาน อ่านกุรอานก็เป็นซิกรุลลอฮ์อย่างหนึ่งนะครับ ในซูเราะห์อัลกอมัรนะครับองค์การที่17 22 17 22 32 40มันจะมี4องค์การด้วยกันในซูเราะห์กอมัรเนี่ยพูดถึงเรื่อง
ครับ
การท่องจำด้วยการอ่านกุรอาน นะว่า <coughs> ในซูเราะห์อัลกอมัรอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า วะละกัดยัสซัรนัลกุรอานะลิซิกรีฟะฮัลมินมุดดะกิร สี่อายะห์ที่มี wording เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ17 22 32 40อัลลอฮ์บอกว่า วะละกัดยัสซัรนัลกุรอานะลิซิกรีแท้จริงฉันได้ทำให้กุรอานนั้นง่ายสำหรับเจ้าในการท่องจำ
ครับ
หรือในการที่จะรำลึกถึงซิกรีคือท่องจำก็ได้
ครับ
รำลึกถึงก็ได้นะ
ครับ
ฟะฮัลมินมุดดะกิรสุเจ้าไม่คิดดอกหรือสุเจ้าไม่คิดที่จะท่องจำดอกหรือ อันนี้แหละที่ อุลามะก็บอกว่า คัมภีร์อื่นนี้ ยากที่จะท่องจำได้
ครับ
ทั้งพีไหนเถอะศาสนาไหนก็ตามเถอะนะที่จะจำทั้งสระตัวอักษร R E U อะไรต่างๆเนี่ย
เออครับ
มันจะมีกุรอานเนี่ย ซึ่งมีจำนวนถึง 6,326 องค์การเนี่ยนะซึ่งมีจำนวนถึง 70,740 อักษรนะ
ครับ
78,000 กว่าคำเนี่ย
ครับ
สามารถท่องจำได้เด็กอายุ5ขวบท่องจำได้
ครับ
เด็กอายุ10ขวบธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับครับคือมีให้เห็นเยอะแยะตอนนี้
เพราะอะไรเพราะเรารับประกันไงรับประกันว่าวะลากอดยัสซันนัลกุรอานลิซิกรีวะลากอดนี่มีคำตอกิดอยู่สองคำคือลาและกอด
ครับ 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 ครับ
ลาว่าแท้จริงกอดก็แท้จริง
ครับ
วะลากอดยัสซัรนัลยัสว่าง่ายมุดอ
ครับ
ยาซีรคือง่ายลิซิกรีเพื่อเจ้าจะท่องจำแต่เป็นสุเจ้าไม่เอา ใครที่ทำให้ใครที่บอกว่ายากตัวเราเองว่า ต้องจำกุรอานมันโอ้ยากฉันไม่ใช่หรอกฉันไม่ใช่ฉันท่องไม่ได้หรอกอ๋อคุณท่องได้แต่ผมท่องไม่ได้ลองได้ยัง
ครับ
พันว่าลองได้ยัง
ครับ
เพราะฉะนั้น การอ่านกุรอานนี่นะยิ่งเดือนรอมฎอนนี้ด้วยนี้ผลบุญจะทวีคูณนะปกติแล้วหนึ่งฮุรุฟ
ครับ
หนึ่งฮุรุฟนะไม่ใช่หนึ่งคำนะ
ครับ
จะได้10ความดี
ครับ
นะแต่เดือนรอมฎอนเนี่ยจะทวีคูณ <laughs> คูณ 10คูณ100คูณ700ก็ได้นะครับอันเนี้ยอันที่3ซิกรุลลอฮ์ก็คือ
อ่า
ซิกเกตหลังละหมาดนะครับ
ครับ
อันที่4ซิกรุลลอฮ์ก็คืออิสติฆฟารอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมวะอะตูบุอิลัยฮิอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมวะอะตูบุอิลัยฮิในเดือนรอมฎอนนี้ให้ซิกรุลลอฮ์ให้เยอะๆเลย
ครับ ครับ
ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเดือนรอมฎอนนี้คือเดือนแห่งอภัยโทษ
ครับ
เดือนมัฆฟิเราะห์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อันที่5เนี่ยดุอาก็เป็นซิกรุลลอฮ์เหมือนกัน
ครับ
ยิ่งเดือนรอมฎอนนี่บอกว่า ท่านนบีบอกว่าเป็นเดือนที่ สำหรับคนที่ถือศีลอดอัสซออิมเนี่ยอัลลอฮ์จะทรงตอบรับดุอาของคนที่ถือศีลอดนั้น จนกระทั่งเขาละศีลอดเพราะฉะนั้นในช่วงที่ก่อนจะละศีลอดเนี่ยถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราควรจะไม่ควรจะไปพูดคุยไปดูนู่นดูนี่ที่ไร้สาระนะ
ครับ
ผมยังจะตำหนิคนที่แก้บวชที่มัสยิดด้วยซ้ำไปนะแบบระบบเก่าๆนะ
ระบบเก่า
ไปนั่งล้อมโต๊ะแล้วก็คุยกันจิปาถะนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบสายซุนนะห์เนี่ย
ครับ
อินทผลัมนั่งในมัสยิดแล้วก็ซิกรุลลอฮ์เลย
ครับ
รอที่จะละศีลอดโดยที่ไม่พูดคุยเรื่องไร้สาระเพราะ นั่นเป็นเรียกว่าเวลามุสตาญับ
ครับ
ก่อนจะละศีลอดมุสตาญับนะครับ
ครับ
เพราะอย่างน้อยก็คือผลจากนี้ก็คือมีห้าอย่างนะ
ครับ
ก็คือหนึ่ง <coughs> อะไรนะ
ละหมาดใช่ไหมละหมาด
ละหมาดก็เป็นซิกรุลลอฮ์
ครับ
อ่านกุรอานก็เป็นซิกรุลลอฮ์
อัลกุรอานซิกรุลลอฮ์ครับ
อิสติฆฟาร์ซิกรุลลอฮ์
ครับ
และก็ ซิกเกต ตัสบีห์ต่างๆหลังวิรละหมาดก็เป็นซิกรุลลอฮ์และก็ดุอาก็เป็นซิกรุลลอฮ์
ครับ ดุอาฮะครับครับผม
เพราะฉะนั้นในแพ็กเกจต่างๆนี่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอทั้งในรอมฎอนและนอกรอมฎอนเนี่ยทำให้จิตใจเราสงบนิ่งเพราะอัลลอฮ์บอกว่า
ครับ
อัลลซีนะอามานุวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์
ครับ
ก็คือได้ซิกรทั้ง 4-5 อย่างนะคิดได้นะ
ซิกรุลครับผมครับ ครับ
ก็อัลลอฮ์ซิกริลลาฮิตัตมะอินนุกุลูบ จงเพิ่งทราบแต่ว่าซิกรนี่แหละที่ทำจิตใจของเจ้าสงบนิ่งได้
ครับ
ถึงจะมีสูตรอื่นเราไม่เอาละเราเอาสูตรที่อัลลอฮ์เป็นคน บอกให้เรารู้เลยนะครับประมาณนี้ครับคุณชาวิทครับ
ครับผมครับถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวนะครับเพราะว่าในเรื่องของ
ครับ
การซิกรุลลอฮ์หรือว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคืออย่างที่คุณหมอบอกนะครับการละหมาดนะครับในช่วงของการละหมาดเราก็ต้องนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แล้วยิ่งการอ่านกุรอานเนี่ยการอ่านอัลกุรอานเนี่ยที่จิตใจเราเนี่ยมันจะไปอื่นไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ ยิ่งตัว ใช่
ยิ่งอ่านกุรอานมันต้องเล็งอยู่ตัวอะไรแบบนี้ครับ
ใจจดใจจ่อนะ
ใช่ใจจดใจจ่อครับเนี่ยทำให้จิตใจของเรามีความสงบและเช่นเดียวกันเรื่องของดูอา
ครับ ดูอา
เวลาเราดูอาอะไรแบบนี้เวลาจะคิดอย่างอื่นด้วยดูอาไปด้วยนี่มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ครับเราต้องมีความมุ่งมั่นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทั้งดูอาทั้งเรื่องของวีริตทั้งเรื่องของอิสติฆฟาร์เนี่ยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะไรแบบนี้
วิริต อิสติฆฟาร
คือมันต้องมาจากเขาเรียกว่าก้นลึกของหัวใจใช่ไหมมองมาจากก้นลึกของหัวใจแบบเนี้ยอันเนี้ยมันก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยก็คือมีความสงบนิ่งขึ้น
ครับครับ ใช่ใช่ สงบนิ่งครับ
ครับมีการเรียกว่าเราเนี่ยคิดถึงพระเจ้าคิดถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นด้วย
แล้วก็อย่าปฏิบัติต่อเนื่องหลังรอมฎอนด้วยนะ
ครับผมครับผม
ไม่ใช่ว่ารอมฎอนสงบนิ่งหลังรอมฎอนก็ไม่เอาแล้วกุรอานก็ทิ้งอะไรก็อย่างนี้ไม่เอานะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผมครับ ถือว่ารอมฎอนเนี่ยก็คือเป็นก็เรียกว่าเป็นต้นแบบนะฮะเป็นรอมฎอนเนี่ย
อบรมเข้าอบรม
คือมันเป็นต้นแบบของเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยประพฤติปฏิบัติในเดือนต่อๆไป
ครับ ได้ครับ
ได้อย่างดีด้วย
อินชาอัลลอฮ์ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนายแพทย์มูฮัมหมัดดาโอเจเลาะนะครับที่มาให้ ความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นรอมฎอนกับการเสริมสร้างสุขภาพจิตรอมฎอนกับการสร้างความสงบทางด้านจิตใจนอกจากมีความสงบทางด้านจิตใจแล้วเนี่ยผลบุญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตอบแทนก็เยอะแยะมากมายด้วยกันครับนี่คือวิทยากรผู้ที่มีความรู้ทางด้านการแพทย์ทางด้านของศาสนานะคืออันเลมทั้งสองด้านเลยนะทางด้านการแพทย์ก็อันเลมนะครับเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญก็เรียกว่าเป็นปราชญ์นะทั้งด้านการแพทย์แล้วก็เป็นปราชญ์ทางด้านศาสนาด้วยนะครับวันนี้ช่วงของรอมฎอนแวลูคุณค่าของรอมฎอนก็หมดเวลาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงต่อไป ยังมีเรื่องราวดีๆนะครับจากรายการให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ